สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนพาชิม วันนี้เราพามาทานอาหารเมดิเตอร์เรเนียนค่ะตอนนี้
เอาที่ไหนคะ
อยู่ที่โรงแรม Siam Kempinski Bangkok นะคะ โอเค ที่ห้องอาหารนี่เลยค่ะ ALATI ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าว่าห้องอาหาร ALATI เนี่ยจะมีอะไรให้เราทานบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ
นี่มีฉากประดับประดาสวยงามมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะคือถ้าใครอยากมาทานอาหารในแบบว่าอีเวนต์พิเศษนะคะ
อันนี้เนี่ยต้อง
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่างานปาร์ตี้หรืองาน happy birthday อะไรเงี้ยสามารถแจ้ง
อ่า
request ล่วงหน้าได้เขาก็จะสามารถ set up แบบนี้ได้เลยค่ะ
โอ้ยสวยงามเบบี้เกนชอบเลยเหรอโอ้
ใช่นี่นี่มีลูกโป่งด้วยนะนี
ลูกโป่งด้วยนะนี่มุมข้างหลังเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ
่ ใช่ค่ะแต่จะมืดนิดนึง
ค่ะใครยังไม่ได้ดูคลิปที่เรารีวิวห้องพักที่นี่นะคะ
ก็
ห้องธีม Family Suite นะคะโอ้โหสนุกไหมกัน
ใช่ค่ะ
สนุกมาก
เออก็ไปติดตามได้ที่ช่อง ทู madamestv นะคะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาชิม
ถูกต้องค่ะอ่ะ
อาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะคะเมดิเตอร์เรเนียนอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนี่มาจากประเทศอะไรบ้างคะมามารู้ไหม
อาลาตี้ ใช่ค่ะ มีประเทศนะคะ ฝรั่งเศส อิตาลีสเปน
อ่า
ตุรกีก็เป็น
เออ
ที่อยู่รอบๆอะไรประมาณนี้รอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ
กรีกอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค จริงๆเราเคยไปกินที่โครเอเชียมานะฮะ
อร่อยนะคะใช้ได้
เออจะเป็นเน้นแบบอาหารทะเล
ถูกต้อง
อ่ะวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะเสิร์ฟอะไรต้อนรับเราบ้างเมนูที่นี่นะคะก็จะสตาร์ทประมาณสักสองสามร้อยบาทนะคะ
ใช่ จริงๆต้องบอกว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะ คือถ้าใครตอนเนี้ยไปเที่ยวไหนไม่ได้
เออ
แนะนำถ้าอยากทานอาหารเมดิเตอร์เรเนียนสไตล์แบบยุโรปฝรั่งจ๋าๆแนะนำมาที่นี่เลย
อืมนี่นี่นี่ อ่าแล้วบรรยากาศดีขึ้นโรงแรมเลยนะฮะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละจานนะฮะให้ดูกัน
ใช่ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราเริ่มจิบที่คาราวานก่อนนะคะ
คาราวานอันนี้เป็นเครื่องดื่ม
เป็น
แบบไหนฮะเรียกน้ำย่อยนิดๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่กินแล้วจะสดชื่นค่ะ
อืม ตามธรรมเนียมฝรั่งนะฮะก็จะกินขนมปังก่อนนะฮะ
ใช่ นี่จะบอกว่าขนมปังนะเขาก็อบมาใหม่ๆ แต่ว่าอันนี้ค่ะ
อ่า
น้ำมันมะกอกนะคะเขาจากตุรกีเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะ
อืมแล้วก็
จากประเทศอังกฤษนะคะ
อื
เสิร์ฟออกมาเป็นแบบ
ม
snowflake เลยค่ะเกล็ดหิมะ
อืม
นี่เรามาชิมตัวนี้ดีกว่าขนมปังเขาบอกว่า นุ่มๆ อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้จะเป็น amuse-bouche นะคะ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยค่ะค่ะ
โอ้ น่ากินจังเลยฮะโอ้มันคืออะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตัวสีขาวนะคะจะเป็น hummus ค่ะใช่จะเป็น
อ่า
garlic confit นะคะ ส่วนตัวสีเหลืองค่ะ สีเหลืองจะเป็น pumpkin hummus ผสม Japanese pumpkin ค่ะ ส่วนสีส้มค่ะจะเป็นมูฮามาร่าค่ะ มูฮามาร่าทำมาจากพริกหวาน
อ
บดผสมกับืถั่ววอลนัทค่ะ
ม สีนี่แข่งกับเสื้อหมาม้าดีจังเลยค่ะนะ
จะบอกว่ามันน่ากินมากค่ะมาม่าขอแอบลอง
มัน
pumpkin แล้วกันนะ
อ่ะ
นี่
น้องเกสค่ะอ่ะลองค่ะอ่า
มีทับทิมด้วยเอาทับทิมออกก่อนเลย
เขาใส่มาเขาก็ต้องให้กินพร้อมกันไหมคะถึงจะอร่อย
อืม
กินเป็นไหม
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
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 เผ็ดเลย
เผ็ดเผ็ด
เห็ดหรือเผ็ดตลก
เผ็ดเผ็ดเผ็ดจานนี้นะคะเป็น snow crab สลัดนะคะ วางบนแบบว่าอะโวคาโดบดแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาทานก็ให้ทานกับชีสลาวอชนะคะ นี่
ไปไหนไปไหนนี่
มันดูน่ากินมากเลยป๊าป๊ามาม้ามือสั่นมากเลยค่ะ
อืม
นี
เออดูดีนะฮะ
่อืม อืม กินแล้วรู้สึกแบบสดชื่นมากเลยค่ะ
นี่นะฮะเป็นปลาหมึกทอดนะฮะกับกุ้งทอดตามสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะฮะ กายกายจิ้มอ่ะกายจะจิ้มได้ไหมวันนี้จะกินนะไม่ต้องรีบอ่ะ โอ้อันนี้นี่นี่ตักตักตักเอาตักเอาวางบนจานตัวเองอ่าอ่าโอเค ฮะ โอ้โหกาย โอ้โหกรอบกรอบไหม กรอบอ่ะอร่อยไหมฮะ
อร่อย แล้วก็มีรสชาติเกลือ
รสชาติเกลือโอเค อ่าจานนี้อะไรคะหมามาค่ะ
Pan fry ฟัวกราค่ะนะคะฟัวกราทานกับเอ่อ mixed berry sauce นะคะ แล้วก็จะเป็น honey bread นะคะ คือน่าทานน่ากินทุกอย่างเลยป๊าป๊า นี่ ดีงาม จานนี้มาม่าขอไม่แบ่งใครแล้ว
อันนี้มาเป็นเรืออะไรกับมามาค่ะ
ใช่ค่ะตัว
อันนี้เป็นอะไรฮะ
ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็น flatbread นะคะเอ่อเป็น
อืม
black truffle and cheese pide
เรียกง่ายๆก็คือเป็นพิซซ่าตุรกีนั่นเองนะ
พิซซ่าตุรกีนะคะเขามาแบบ น่ากินมาก
อืมเทแบบ
นี่
สุดยอดเลยร้านนี้
ข้างบนนี่ข้างล่างก็มีแบบว่าเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ คือแม่เป็นคนที่ชอบกิน black truffle อยู่แล้ว
ดีไหมฮะ
ป้าต้องรีบกินเลยเพราะมันร้อนๆอืม
มันร้อนๆนะ ว้าวน้องเกดจะกินแล้วนะฮะมันมีเนื้อ lobster อยู่ในนั้นหรือเปล่า
มันเป็นอยู่ข้างนอกค่ะมีโรยหน้ามา
ฮะ อ๋อ
มา
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยอะฮะ
อืม
อร่อยทุกอย่างเจ๊อะถ้ามันเป็นกุ้งนะเจ๊บอกอร่อยทุกอย่างอะ
อันนี้นะฮะเป็นแซลมอนนะฮะ
ใช่หุย
อะไรฮะ เป็นไง
เนื้อแบบตัดแล้วแบบ
ขาดเลยเหรอ เออ
หนังก็คือกรอบมาก
อ๋อหนังกรอบมาก
เนื้อแบบหนัง
ควันขึ้น
ทำไมหนูไม่จิ้มเอาใช้เออกินกับกินกับมีดเลยเหรอ
กรอบ โอ้ย
อ่ะ ทำไร
อ๋อ
ร้อน ร้อน ขำว่ะ
เนื้อมันดูจุยซี่มากเลยนะคะป๊าป๊า
สดหนังกรอบ อืม สดดีอร่อยมาก
เออเลย
ดีเลย
ร้อน
ขำเจ็ด
นี้นะคะเป็น duck confit นะคะ ที่เขาตุ๋นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนี่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ทานกับ mashed potato คือ
อ๋อ
น่าทานมาก
อืม โอ้โห
เปื่อยนะคะ เปื่อย นี่
น้ำลายหยดไปอ่ะ ฮะนิ่มไหมดีอะฮะ
ดีงามมากค่ะ
พอดีงานปุ๊บนะฮะมีคนมาเลยฮะ
เป่าให้
อ่ะ
ข้าวโพดมันบดได้ละเอียดมาก
อืม
คำใหญ่มากร้อนครับ
ว้าว
เป่าไว้แล้วนะ
อ่าอันนี้นะฮะเป็นเนื้อริบอายนะฮะย่างแบบมีเดียมนะฮะ อืมโอ้นี่แค่ลงมีดไปทีเดียวขาดชึบเลยนะฮะเราจะมันเขามีช้อนหลายอย่างเนาะแต่ป๊าป๊าเป็นคนชอบแบบรสชาติไทยๆเขามีแจ่วด้วยนะฮะ อืมดูดูดู
แจมตลอดนะคะ
เอาเดี๋ยวก็ร้อนนี่ ร้อน อะไรอร่อยไหม ฮะ <laughs> ดูมาแย่งทำไมเนี่ยมีเยอะแยะ
เผ็ดแทน
เผ็ดเหรอ อืม โห เนื้อนิ่มมากอืม อืม โอ้โห บอกว่าดีอ่ะเดี๋ยวขอจิ้มแบบพริกไทยดำมั้งนะอืม อืม อืม สวรรค์นะครับ ดีอืม เขามีชาให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นชาตุรกีใช่ไหมครับ อ๋อ
Moroccan Tea ค่ะ
อ๋ออ๋อโมร็อกโกอ๋อ อ๋อไม่ใช่ตุรกีนะคะเป็นชาโมร็อกโก แล้วก็มีของหวานนะคะมีเป็นช็อกโกแลตชู
เขาบอกว่าเป็นทีเป็นช็อกโกแลตชูกับสตรอเบอรี่ทาร์ตค่ะ
อ๋ออ่ะทานเลยดีกว่า
เริ่มกินจากตรงไหนดีคะนี่
ได้เลย
นี่อ่ะ โอ้ตัดที่แตกหมดเลยป๊าป๊า
มาม่าหาพังทลายหมดเลยค่ะมาม่าหา
ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
ฮะ พังทลายหมดเลยค่ะ
ต้องนี่นี่นะคะ กินกับไอ้นี่ด้วย ไอติมสตรอเบอรี่เชอร์เบต อืม
มันยังไม่ตายค่ะ
อร่อยมากเลยป๊าป๊า
อร่อยมากเลยค่ะโอเค
อืม
อ่ะกินช็อกโกแลตด้วยกินช็อกโกแลตด้วย
กินอันนี้ก่อนได้ไหม พูดเล่นพูดเล่น
กินช็อกโกแลตกินช็อกโกแลตอ่ะ
นี่อืม
อืม
ข้างบนเป็นไอติมช็อกโกแลตนะคะ
อืม
ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นคล้ายๆแบบชูครีมช็อกโกแลตอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นแผ่น
ตัด
อืม
มันเป็นการยากที่จะตัดทะลุ
มาม่าค่ะพังทลายอีกแล้วนะคะ อืม
อืม
เข้มข้นไหมอืม ดีเลยอ่ะ
มีทั้งสองอย่าง
อืม อ่าเป็นไงอิ่มไหมคะ
อิ่มมาก
อิ่มมา ก
อร่อยไหม
<laughs> อร่อยมาก
พุงแตกอร่อยมากค่ะ
คือจะบอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้
อ๋อ
ใช่แต่พอกินนี่หยุดไม่ได้
นะคะ
เออ
ถูกต้อง
วัตถุดิบเขาดีแล้วก็การปรุง display ดีทุกอย่างบรรยากาศดีนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วนะคะ
ก็มากันได้ที่ห้องอาหารอาราตี้ฮะอาราตี้โรงแรม Siam Kempinski กรุงเทพนะคะ
อลาตี้ งง ที่กรุงเทพนะคะ
อ่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้ง หรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ